การเผาเพื่อเปลี่ยนเศษไม้ให้เป็นไฟฟ้า ยังคงมีข้อถกเถียงเรื่องปัญหามลพิษที่ตามมา แต่วันนี้เทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทำให้โรงไฟฟ้าชีวมวลแห่งนี้กำลังเป็นต้นแบบให้กับอีกหลาย ๆ ประเทศ
แม้เทคโนโลยีผลิตไฟฟ้าจากชีวมวลจะเป็นคำตอบในการเปลี่ยนของเหลือทิ้งให้เป็นพลังงานไฟฟ้า แต่การมาเยือนของโรงไฟฟ้าชีวมวลกลายเป็นฝันร้ายของคนที่อยู่ใกล้เคียง ทั้งเสียง กลิ่น และมลพิษจากฝุ่นละออง ตราบใดที่พวกเขายังไม่มั่นใจในผลกระทบที่ตามมา บริษัทที่คิดจะสร้างโรงไฟฟ้าก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าในขั้นตอนการผลิตไฟฟ้านั้นจะต้องไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมตามที่ได้รับปากไว้กับคนในชุมชน
ตอนนี้คิดว่าดีแต่ข้างหน้าก็ยังไม่รู้นะผลเสียจะเกิดยังไงไม่รู้ เพราะว่ามันมันยังไม่เกิดก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเสียหรือไม่เสียนะ ครับก็
แต่เขาบอกว่าถ้ามีควันอะไรเขาจะหยุด
ครับเขาว่างั้นครับเขาว่างั้น เขาว่าถ้ามีควันถ้ามีน้ำเสียออกไปเขาจะหยุดหยุดทันที เขาก็ว่างั้นนะให้การันตีอย่างนั้น ปกติเราก็ขายอยู่แล้วปลูกไม้ยูคาปลูกไม้อะไรต่างๆก็มีทางอื่นมาซื้อไปไปเข้าโรงงานเป็นปลูกไม้อะไรทำกระดาษอ่ะ ครับทีนี้ก็ ถือว่ามีโรงงานอย่างใกล้ๆอย่างนี้มันก็ดีไปอย่างหนึ่ง คือว่าจะได้ขายใกล้ๆไม่ได้ไปขายไกล ต้นทุนมันก็จะ จะจะต้นทุนการการลำเลียงส่งมันมันก็จะต่ำลงไงเรามีรายได้สูงขึ้นครับ
กว่าที่จะเริ่มต้นสร้างโรงไฟฟ้าชีวมวลในชุมชนได้ ต้องทำความเข้าใจกับคนในหมู่บ้าน เพื่อให้มั่นใจว่าโรงไฟฟ้าจะไม่ส่งผลกระทบอย่างที่หลายคนเข้าใจ
แค่บ่นเฉยๆแต่ถ้าควันจากโรงไฟฟ้าเนี่ยจะมีปัญหาทันที ดังนั้นเนี่ยเราถึงปิดระบบตัวนี้ให้ได้ระบบควันไม่ให้มีเรากลับนำควันไปใช้ครับควันของเราออกมาปุ๊บเนี่ยก็มามาสู่ระบบของเรากลายเป็นแก๊ส กลายเป็นแก๊สแก๊สตัวนี้ก็ไปปั่นเครื่องยนต์เหมือนแก๊ส แอล พี จี แก๊ส เอ็น จี วี ก็ดีไปปั่นเครื่องยนต์เครื่องยนต์ก็ปั่น generator เพื่อไปไปโรงไฟฟ้าถามว่าต่อไปเนี่ยเตาตัวเนี้ย คือเผาขยะก็ดีเผาอะไรก็ดีเนี่ยไม่ไม่ไม่ส่งไฟฟ้าได้ไหมได้ครับ เราก็ต่อท่อเนี่ยไปยังชุมชนเพื่อเป็นแก๊สหุงต้มได้นะครับ
ปัจจุบันเทคโนโลยีผลิตไฟฟ้าจากชีวมวลมีความหลากหลาย ทั้งการผลิตโดยใช้ความร้อน และเทคโนโลยีเปลี่ยนแก๊สให้เป็นพลังงานไฟฟ้า หรือ Gasification ที่แม้จะลงทุนมากกว่า แต่ข้อดีคือไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมตามมา งบประมาณก่อสร้างกว่า สามสิบ ล้านบาทต่อหนึ่งโรง ทำให้เอกชนส่วนใหญ่ไม่กล้าลงทุน และหันไปเลือกเทคโนโลยีที่มีราคาถูกกว่า ทำให้ภาพของระบบผลิตไฟฟ้าชีวมวลพลังงานสะอาดยังมีอยู่อย่างจำกัด แต่สำหรับสถิตชัยกลับมองว่าคุ้มค่า ถ้าสุดท้ายผลประโยชน์ตกอยู่กับคนในชุมชน สามารถสร้างรายได้เพิ่มจากวัตถุดิบเหลือทิ้ง กำลังเป็นปัญหาใหญ่ของชุมชนที่ขาดระบบจัดการที่ดีพอ เนชั่นทีวี รายงาน